วันนี้ช่อง Ricky Fox Channel จะมานำเสนอ การดูประวัติซื้อขายคริปโตดูตรงไหน อันดับแรกเราก็ไปที่หน้าหลักของ KuCoin นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ซื้อขาย อพอเป็นหน้าซื้อขายนะคะ ก็เลือกรูปขวามือที่มันเป็นเหมือนสมุดอะค่ะ ขวามือ แล้วก็คลิกเข้าไป ตอนนั้นคำว่า Open Order ก็คือคำสั่งที่เราได้เสนอซื้อเสนอขายไว้ในขณะนั้น ถ้าไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อไปก็เป็น Order History ก็คือประวัติของคำสั่งซื้อขายทั้งหมด ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ มันก็จะแสดงให้เราเห็นทั้งหมด ราคาซื้อขายแล้วก็จำนวนซื้อขาย แล้วก็วันเวลา แล้วก็แสดงประเภทในการส่งคำสั่ง เมื่อเราคลิกเข้าไปในเหรียญที่เราซื้อขาย อันนี้ก็จะแสดงรายละเอียดเฉพาะของเหรียญนั้นๆ จะแสดงยอดซื้อขายจำนวนเหรียญแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย ทีนี้ในการยกเลิกคำสั่งมีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่ามันเสียเงินหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่เสียนะคะ เราจะยกเลิกคำสั่งกี่ครั้งก็ได้ไม่เสียค่าธรรมเนียม และในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีใน KuCoin ก็เสียค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วในการซื้อขายขั้นต่ำก็น่าจะประมาณ ห้า ดอลลาร์ขึ้นไป หรือไม่ก็แล้วแต่เหรียญนะคะ เพราะว่าเคยซื้อบางเหรียญก็บอกว่าให้พันเหรียญขึ้นไป มันแล้วแต่เหรียญอีกอะค่ะ ใน KuCoin อะถ้าสมมติเป็นใน Binance มันก็จะขั้นต่ำสิบ ดอลลาร์ทุกเหรียญ บางแพลตฟอร์มก็ไม่มีขั้นต่ำในการซื้อขายนะคะ อย่างเช่น Satang Pro และ Bitkub และขอแนะนำเพิ่มเติมอีกอย่างนะคะ คือเราควรจดบันทึกไว้ด้วยในสมุด เพราะว่าเวลาต่อไปในอนาคตเราเกิดพอร์ตเราโตขึ้นเราเทรดเยอะขึ้น เราก็ต้องมีหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ควรที่จะจดบันทึกไว้เพื่อกันลืม แล้วก็เผื่อต่อเราอาจจะแบบเป็นนักเทรดที่แบบว่าเทรดแบบเทรดแบบถือยาวๆ เราก็อาจจะลืมนะคะ ถ้าเราแบบซื้อนานทิ้งเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย เพราะอนาคตเหรียญคริปโตบางเหรียญมันก็อาจจะมีมูลค่าที่มากขึ้น ส่วนเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้คนที่ท่านรักนะคะ และถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ